สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับโลกของยนตรกรรมสุดหรูที่เต็มไปด้วยความสบาย เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ที่หลายคนคุ้นเคยและเป็นที่นิยมในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวและผู้ที่ต้องการรถสำหรับรับส่งผู้โดยสารอย่างมีระดับ นั่นก็คือ Hyundai H1 รถตู้สุดหรูจากค่ายเกาหลีที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความหรูหราในทุกมิติ Hyundai H1 เป็นรถตู้ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น สะท้อนความเป็นรถหรูได้อย่างชัดเจน ด้วยเส้นสายการออกแบบที่เรียบง่ายแต่สง่างาม ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่ดูภูมิฐาน ผสานเข้ากับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ที่ให้ลุคทันสมัยและดุดันในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าและฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีมิติ สื่อถึงความแข็งแรงและมั่นคงส่วนด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้เรียบหรู มีเส้นสายโค้งมนต่อเนื่องจนถึงด้านท้ายที่ติดตั้งไฟท้ายแนวตั้งขนาดใหญ่ เพิ่มความโดดเด่นเมื่อมองจากด้านหลัง ภายในห้องโดยสารของ Hyundai H1 คือจุดที่สะกดสายตาและสร้างความประทับใจให้กับทุกคนตั้งแต่แรกเห็น ห้องโดยสารกว้างขวางและออกแบบอย่างพิถีพิถัน ใช้วัสดุคุณภาพสูงทุกจุดเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ที่ให้สัมผัสนุ่มสบาย สามารถปรับเอนได้ตามความต้องการ โดยเฉพาะรุ่น Deluxe หรือ Elite ที่มาพร้อมกับเบาะแบบ captain seat แถวกลางช่วยเพิ่มความหรูหราและความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารได้อย่างลงตัว ด้านเทคโนโลยี Hyundai H1 จัดเต็มไม่แพ้รถยุโรปเลยทีเดียว มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบนำทางแบบ จี พี เอส ที่ใช้งานง่ายระบบเสียงจากลำโพงรอบคันให้คุณภาพเสียงชัดใส เติมเต็มบรรยากาศการเดินทางได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ช่วยให้ทุกที่นั่งสามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามต้องการ Hyundai H1 ยังเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเช่นกัน มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ช่วยให้การเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี ช่วยป้องกันการลื่นไถลเมื่อต้องเข้าโค้งหรือเปลี่ยนเลนอย่างกระทันหัน รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้าและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน พูดถึงเรื่องของสมรรถนะ Hyundai H1 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลกว่า สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ห้า หรือ หก สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเครื่องยนต์นี้ให้การตอบสนองที่ยอดเยี่ยม ทั้งในการออกตัวและการเร่งแซงในเส้นทางยาว ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ torsion beam ช่วยดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ขับนุ่มไม่ต่างจากรถเก๋งระดับพรีเมียม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hyundai H1 คือความอเนกประสงค์ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถปรับพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางกับครอบครัว หรือใช้ในธุรกิจรับส่งผู้โดยสาร เช่นรถโรงแรมรถบริการ VIP หรือรถรับส่งนักท่องเที่ยวที่สำคัญระบบเลื่อนประตูด้านข้างแบบสไลด์ทำให้ขึ้นลงสะดวกแม้ในพื้นที่แคบ ในด้านความประหยัดน้ำมัน Hyundai H1 ถือว่าทำได้ดีเมื่อเทียบกับขนาดตัวรถ ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่เน้นแรงบิดต่ำและรอบเดินเบานิ่ง การขับขี่ในเมืองอาจได้อัตราสิ้นเปลืองราว สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนการเดินทางใกล้สามารถทำได้ถึงประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถตู้ขนาดใหญ่ระดับนี้ สำหรับผู้ที่ต้องการภาพลักษณ์หรู Hyundai H1 ก็มีรุ่นที่ตกแต่งพิเศษเช่นรุ่น Deluxe หรือ Elite ที่มาพร้อมหลังคาสูงพื้นไม้ลายหรูชุดไฟเลดภายในห้องโดยสารระบบปรับอากาศอัตโนมัติทั้งคัน และม่านบังแดดรอบคันเรียกได้ว่าขับคันนี้ไปไหนก็โดดเด่นทุกสายตา ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Hyundai H1 ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ ทั้งการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว หรือการเดินทางระยะไกลที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุด ด้วยระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลแต่มั่นคง พวงมาลัย power ไฟฟ้าที่ตอบสนองแม่นยำ และเบาะที่นั่งที่รองรับสรีระอย่างดี ทำให้การเดินทางยาวๆไม่รู้สึกเหนื่อยเลย หากพูดถึงจุดคุ้มค่าของ Hyundai H1 คงต้องยอมรับว่าราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ถือเป็นหนึ่งในรถตู้หรูที่ตอบโจทย์ทั้งด้านธุรกิจและครอบครัว ราคาประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าบาทถึง สอง ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่เลือก ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะไม่เพียงให้ความสะดวกสบาย แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารอีกด้วย สรุปแล้ว Hyundai H1 เป็นรถที่รวมเอาความหรูหราความปลอดภัยสมรรถนะและความอเนกประสงค์ไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลายรูปแบบ ทั้งขับเองหรือให้คนขับรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้านจริง ๆ หากเพื่อนๆกำลังมองหารถตู้ที่ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในลาวนอหรู Hyundai H1 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามด้วยดีไซน์ที่ดูแพงเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง